บอส
เนี่ย
present รถให้หน่อยดิ คันหนึ่ง
มันก็ต้องใช้น้ำยงน้ำยาเราไม่มี สวัสดีค่ะ พบกับนกน้อยโตโยต้านะคะ วันนี้จะมานำเสนอAltis 1.8E ทำ taxi ครบวงจรนะคะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตนำเสนอเป็นแบบภาษาอีสานเนาะ เพราะว่ามันเป็นภาษาที่นกน้อยคุ้นเคย แล้วก็พี่ๆที่ซื้อ taxi นะคะ ก็จะได้เข้าใจตรงกัน เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนบ้านเดียวกันกับนกน้อยนี่แหละเนาะ เดี๋ยววันนี้จะนำเสนอเป็นภาษาอีสานนะคะ เดี๋ยวขอแนะนำกันเลยเนาะ ตัวนี้จะเป็นอัน taxi 1.8E นะคะ เอามาทำ taxi แบบครบวงจรเลย อันข้างบริษัทนกกระเฮ็ดทับสีเขียวเหลืองเลยโปรมิเตอร์ป้ายว่างหุ้มเบาะบุพื้นอะไรให้ครบเลย ติดตั้งแก๊สนะจ๊ะ แล้วการประกันสั้นหนึ่งนะคะ เพราะเราบอกจดทะเบียนให้ครบเลยเรียบร้อยนะจ๊ะ แต่ว่าอันนี้มันยังเป็นป้ายแดงอยู่พันได้จดทะเบียนค่ะถ้าลูกค้ามารับนะคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งภายในตัวรถเนาะ เดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยค่ะ กุญแจมันก็จะเป็นแบบ กุญแจแบบแจ็คในขี้เนาะใส่งานง่ายนะ แล้วก็มีปุ่มล็อกรถนะคะ เปิดฝากระโปรงท้ายแล้วการปลดล็อกเนาะยามเฮาล็อกรถคันนี้มันก็งันปลดล็อกนี่มันหูมันก็สิพับให้เฮาเลยเด้ ยามเฮาอันปลดล็อกออกสิเข้าไปในรถมันก็สิ เปิดให้เฮาอัตโนมัติจ้ะเดี๋ยวพาไปดูข้างในเลย ข้างในเราก็จะ หุ้มเบาะนะคะ ลูกค้าเพิ่นเอาหุ้มเบาะสีดำด้วยจ้าบุพื้นกับสีดำ เข้ากันดีดีงามงามแล้วก็บ่สกปรก บ่อันเป็น รอยอันเป็นห้อยเป็นหยังหลายนะจ๊ะมันก็จะดูสะอาด แล้วก็มีอันซิปมิเตอร์ นะคะ ป้ายว่างเนาะแล้วก็อันโปะไฟให้นะจ๊ะเรียบร้อยแล้วจะพาไปดูแก๊สนะจ๊ะ แก๊สของเฮากันลูกค้าเพิ่นเอา LPG เนาะเพิ่นว่ามันบ่ต้องไปต่อ จ้ะเดี๋ยวจะพามาเบิ่งอันฝากระโปรงท้ายเนาะเฮาก็เข้าไปง่ายๆนะจ๊ะกดกุญแจตรงนี้นะคะ ไว้ค้างไว้3 วิปึ๊บฝากระโปรงท้ายก็เด้งขึ้นมาเลยเด้ ตัวนี้ก็เป็นอันแก๊สระบบ LPG หัวฉีดเนาะถัง58ลิตรลูกค้าเพิ่นเอา LPG จ้ะคันนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นขี้คร้านไปทาเติม NGV เพิ่นว่ามันทาโดน กะข้างล่างนี่เขาก็สิมีพวกยางอะไรพวกเครื่องมือแม่แรงเอียงก็สิอยู่ใต้ท้องรถนี่เด้จ้ะมีอุปกรณ์อีหยังครบเนาะยางอะไรอีหยังก็ครบเนาะ จ้ะ ตรงนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตัวเติมน้ำมันเชื้อเพลิง เราขออนุญาตเปิดฝาถังน้ำมันเชื้อเพลิงสักครู่นะคะ ฝาน้ำมันเชื้อเพลิงเดี๋ยวเชิญที่ด้านนี้เลยจ้ะ รุ่นนี้เป็น รองรับนะคะ E85 เรียบร้อยแล้วเด้อจ้า รองรับแก๊สโซฮอล์9195 นะจ๊ะเบนซินล้วนอะไรได้หมดเลยนะคะ ตั้งแต่ E0 ฮอด E85 นะเนาะเติมได้เบิดเลยจ้าตัวนี้หาเติมง่ายค่ะ จากนั้นเดี๋ยวสิพามาเบิ่งด้านหลังของผู้โดยสารนะคะของผู้โดยสารกับ หุ้มเบาะสีดำก็กว้างขวางจะนั่งสบายเนาะแล้วก็มีผุนเด้อเพิ่นมีแนวชาร์จ USB หยังผุนเด้อ ชาร์จไฟหยังได้เรียบร้อยแล้วนกสินั่งให้เบิ่งเนาะว่ามันกว้างปานใด นะคะ ตัวนี้ก็เข้าออกง่ายผู้โดยสารเพิ่นนั่งเพิ่นก็สิสบายเพิ่นหายใจคล่องเนาะ นั่งสบายเข้าก็เหลือหลายพุ่นน่ะ จ้ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งด้านหน้าเนาะ ด้านหน้าก็ เป็น นะคะ มีมิเตอร์ยังให้เรียบร้อยนะคะ มิเตอร์ของเฮาก็สิเป็นแบบว่าปริ้นใบเสร็จได้พร้อม นะคะเพื่อว่าลูกค้าเพิ่นมีค่ะผู้โดยสารเพิ่นอยากจะได้ใบเสร็จก็ปริ้นให้เพิ่นได้เลยทันทีนะคะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งหน้าของเครื่องยนต์เลยจ้า ของเครื่องยนต์ตัวนี้มันก็เป็นเครื่อง1,800เนาะ ช่างมันก็สิ ดูแลเรื่องเช็คอีหยังให้เรียบร้อยก่อนส่งมอบนะคะก็สิเบิ่งระบบไฟแบตเตอรี่น้ำกันเครื่องยนต์อีหยังให้เรียบร้อยตรวจสอบก่อนส่งมอบนะคะเป็นมาตรฐานของโตโยต้า จ้ะ ลูกค้าผู้ใดนะคะสนใจอยากออกรถ Altis Taxi แบบสำเร็จรูปนะคะเป็นมาตรฐานโตโยต้ากับติดต่อนกน้อยได้เลยนะคะเดี๋ยวสิฝากเบอร์โทรแล้วก็ไลน์ไว้ด้านล่างเนาะจ้ะลูกค้าสนใจก็โทรมาสอบถามมีแคมเปญดีๆให้แน่นอนจ้ะ น้ำมันเต็มถังส่วนลดของแถมเต็มที่เลยค่ะติดต่อนกน้อยได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะคะ ถ้ายังไงถ้าลูกค้าชอบนะคะ ฝากกดไลค์ให้นกน้อยด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามีคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ นกน้อยด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ